อันนี้อะไรคะปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะทอด
เออเขาบอกเป็นเป็น เป็นอะไรยวน
ปอเปี๊ยะยวนใช่ไหม
ครับปอเปี๊ยะยวนทอด
อ๋อ โอ้ เป็นคำอย่างนี้นี่เอง อันนี้เมนูอะไรของพี่นิวคะ
อันนี้ขนมจีน หนึ่งกระจาด
ขนมจีนหนึ่งกระดาษ
<laughs> บวกกับ น้ำยาเป็นแกงเขียวหวานไก่ครับ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมา เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาสัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อาหารมื้อกลางวันของเรา ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ อะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ เออ กินแล้วนะ วันนี้วันที่สองของการทำงานนะคะ นี่ค่ะ เสบียงตอนเช้านะคะ อาหารที่ อาหารตอนเช้ามีหลายอย่างมากเลยค่ะ พี่เปิ้ลก็ขอกินกาแฟขนมปัง เอาไว้โต๊ะสำหรับทำงานนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ นี่ น่ารักค่ะกระทัดรัด นี่นะคะ นี่ วันนี้นะคะก็ จะเป็นเสบียงของพี่เปิ้ลค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลาบหมูคั่วนะคะ
เอ๊ะขอ
ค่ะ
ขอขอช้อนกลางเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
รู้จักไม่ปรุงเหรอ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Patonggo Family Channel นะคะ วันนี้ค่ะ พี่เปิ้ลก็จะต้องเดินทางไปทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็นี่นะคะ พี่เปิ้ลกำลังจะเตรียมออกเดินทางค่ะ วันนี้ขึ้นไฟบินช่วง แปดโมงค่ะ ของบางกอกแอร์เวย์นะคะ ก็มีเตรียมกระเป๋าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวพี่เปิ้ลออกเดินทางก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องไม่ทันค่ะ นี่นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ มันก็จะ มืดๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพี่เปิ้ลต้องใส่เกียร์แมวไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงนะคะ
ใส่ไหน
เปิ้ลสั่งมาอีกช้อนแล้ว เป็นฟรี อันนี้ลาบหมูคั่วนะคะ
เอ๊ะขอ ขอขอช้อนกลางเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ
มาได้ค่ะ
อืม
เจ๊นงมีสั่งไปห้าอย่างขาดอะไรไส้ย่างใช่ไหม ไปสบาย ยังเหลือไส้ย่างอีกอย่าง
นะ
แม่เห็นแม่ต้องปลื้มปิ่มแน่แม่ชอบมาก
ต้น วันนี้พี่เปิ้ลก็ มาที่ห้องพักแล้วค่ะ หลังจากที่กลับมาจากทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาพักที่โรงแรม ที่เชียงใหม่นะคะ เอาไว้โต๊ะสำหรับทำงานนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ นี่ น่ารักค่ะกระทัดรัด นี่นะคะ นี่ <laughs> พี่เปิ้ลยังไม่ได้ซื้ออะไรมาค่ะ เดี๋ยวซื้ออะไรมาใส่ น่ารักดีค่ะ อันนี้ก็มีราวแขวนเสื้อผ้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีไดร์เป่าผม มีกระจกค่ะ นะคะ นี่อ่างน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำ ค่ะ เป็นสัดส่วนดีค่ะ นะคะ ก็ เดี๋ยวพี่เปิ้ลก็ต้อง สรุปงานนิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยว ก็พรุ่งนี้ก็ไปทำงานต่อนะ รอบนี้ก็จะมา รอบนี้ทริปงานพี่เปิ้ลนะคะ รอบนี้ก็จะมาประมาณสามวันสองคืนค่ะ อันนี้นะคะ พี่เปิ้ลแก้ฝีธัญญามาด้วยยาปั่นมาประจำบ้านนะคะ แก้ปวดท้องปวดหัวนะคะ นี่นะคะ บางกอกแอร์เวย์นะคะ เขาก็จะมี คือ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็จะไม่ให้รับประทานอาหารบนเครื่องบินนะคะ เขาก็จะมี ขนมปังนะคะ ก็จะมีขนมปัง นี่นะคะ แล้วก็ ขอโทษนะคะ ตกใจ นี่นะคะ ก็จะมีขนมปัง มีขนมปังสองชิ้นนะคะ จะมี อ่า อันนี้ก็จะมีชิ้นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นขนมปังนะคะ ที่ทาง สายการบินบางกอกแอร์เวย์ ให้เอาไว้มาทานข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะก็ จะเป็นเสบียงของพี่เปิ้ลค่ะ นี่ค่ะ พอดีว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็เลยไม่ให้มีการรับประทานอาหารบนเครื่องบิน ซึ่งเปิ้ลก็โอเคมากเลยค่ะ มันก็เป็นการปลอดภัยกับผู้โดยสารด้วย นะคะ
ปอเปิดบาร์แล้วก็เครื่องหมายคำถาม ไปไหนกันคุณปอก็ตอบว่าบาร์เราที่โชว์รูม คุณกติกก็ถามว่าพระรามเก้านะพระรามเก้าใช่ไหมคุณปอบอกว่าใช่ คุณกติกตอบว่าไปนั่งเรือไหม สี่คน คุณกติกก็เลยตอบว่าโอ้เรือ แล้วก็ส่งเป็นรูปเหมือนยิ้มแล้วก็ตาเป็นหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ คุณปอบอกว่าเรือเจ้าพระยาชิลมาก คุณกติกเลยตอบไปว่าดีงาม เดี๋ยวแจ้งวัน คุณปอบอกโอเคไปนั่งจิบไวน์บนเรือกันคุณกติกตอบว่าจัดไปและตรงนี้ก็สำคัญค่ะป้ายคำว่าจัดขอชวนเพื่อนสาวไปอีกคนไม่แน่
วันนี้วันที่สองของการทำงานนะคะ นี่ค่ะ ระเบียงตอนเช้านะคะ อาหารที่ อาหารตอนเช้ามีหลายอย่างมากเลยค่ะ พี่เปิ้ลก็ขอกินกาแฟขนมปังอาหารเช้า อาหารเช้าก่อน มีอาหารเหนือด้วยนะคะ แต่ว่า อยากกินกาแฟ นะคะ ที่นี่เขามีใส่ถุงมือด้วยนะคะ นี่ ถุงมือก่อนหยิบอาหารนะคะ ป้องกัน อากาศดีมากเลย
อืมมีไส้ด้วยดีไหมเนาะ
อ่ะ
นี่ผักอยู่ข้างล่าง
เห็นไหม
แต่ชอบกินผักไม่ค่อยชอบกินผักสด
นี่นะคะ
กินได้
อาหารมื้อกลางวันของเรา ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ อะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้
อะไรแต่น้อยซอยดู
กินแล้วนะ
เราต้องการมองเห็นท่าน เชิญท่านเข้ามาผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว
อย่ากลิ้ง
เราจะให้ท่าน
เก็บไม่ทันนะนะ
ก็บอกท่านตรงๆไป
มันเนิน
การแก้บนก็
สา
เมื่อเรานำดอกมา ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้
แฟนผมเพิ่งส่งรูปมามันมีขึ้นว่าเมื่อ กี่ปีที่แล้วเนี่ยมาที่นี่กับแฟนนะครับ เออมันรู้อ่ะ ก็เฟซบุ๊กมันจะมีเตือน
<laughs> โอ้ระวังตกนะคะ
ถ้าให้โกไม่กลับ
เออป่ะห้าสิบพวง
ดวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอก
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่เปิ้ลก็กลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เปิ้ลกำลังเก็บของอยู่ค่ะ ค่ะโอ้ดีใจมากค่ะจะได้กลับนอนบ้านแล้ว โอเค เป็นคำอย่างนี้นี่เองอ่ะเปิ้ลเพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่แกงเอาเลยครับพี่นิวเลยครับ
อันนี้อะไรอะคะปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะทอด
เออเขาบอกเป็นเป็น เป็นอะไรยวน
ปอเปี๊ยะยวน
ครับปอเปี๊ยะยวนทอด
อ๋อ โอ้เป็นคำอย่างนี้นี่เอง อันนี้เมนูอะไรของพี่นิวคะ
นี่ขนมจีน หนึ่งกระจาด
ขนมจีนหนึ่งกระดาษ
<laughs> บวกกับ น้ำยาเป็นแกงเขียวหวานไก่ครับ
โดยจะแบ่งออกเป็นสามโซนด้วยกันนะครับ โซนแรกโซนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า โซนที่สองโซนศิลปะและวัฒนธรรมหรือสวนนานาชาติ โซนสุดท้ายความหลากหลายของพันไม้ในไม้กลุ่มสีครับ รถของเราจะมีอยู่แปดจุดจอดนะครับ ท่านสามารถขึ้นลงตามจุดจอดที่กำหนดไว้ได้นะครับ ทุกๆสิบห้านาทีจะมีรถอีกคันหนึ่งนะครับ มารับท่านไปยังจุดต่อไปครับ ทางด้านซ้ายมืออาคารบัวบาทยาตรา ด้านในจะแสดงนิทรรศการเจ็ดทศวรรษแห่งการทรงงานครับ ทุกๆที่ที่ท่านเสด็จนะครับ คือพระราชกรณียกิจที่พระองค์ได้มอบให้กับชาวไทยครับ และอาคารทัศถิตในดวงใจไทยตราบนินิรันดร์ อาคารนี้ได้สร้างขึ้นถวายความไว้อาลัยให้แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านในได้รวบรวมภาพการทรงงานของพระองค์ท่านนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับผมเป็นการจัดสวนของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ภาคเหนือครับ ด้านในจัดนิทรรศการ องค์ความรู้ด้านภารกิจและพันธกิจของธนาคารครับผม ซ้ายมือซุ้มไม้เลยครับผม ซุ้มพวงคามครับ จะออกดอกตลอดปีครับผม ต้องขออภัยนะครับ เพิ่งตัดแต่งไปวันนี้นะครับผม เพิ่งตัดแต่งเมื่อเช้านี้เองครับ ด้านหน้าซ้ายมือ Amazing Mars Garden จากกิสดาครับ ด้านในจัดนิทรรศการเกี่ยวกับดาวอังคาร ด้านนอกจำลองพื้นผิวดาวอังคารครับผม หน้าซ้ายมือนะครับผมเป็นการจัดสวนจากประเทศอิหร่าน จำลองซาลาฮาฟิเซนักกวีเอกของประเทศอิหร่านครับ ซึ่งชาวอิหร่านให้ความเคารพและนับถือครับ ด้านหลังก็จะมีประเทศของโมร็อกโกและก็ซูดานอยู่ด้วยครับซ้ายมือสปกลาว จำลองวัดเชียงทองจากหลวงพระบางนะครับ เป็นหนึ่งในมรดกโลกของประเทศลาวครับผม ถัดมาประเทศจีน จำลองโรงเตี๊ยมสมัยราชวงศ์ถังนะครับผม วัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนนะครับนำมาจากประเทศจีนทั้งหมดเลยนะครับผม ด้านหน้าจำลองเก๋งจีนและหอชมวิวอยู่ด้วยครับแบบล้านนาที่หาชมได้ยากแล้วนะครับ ได้แนวคิดในการสร้างมาจากสถานที่ว่าราชการของกษัตริย์ล้านนาในอดีตครับผม
ขอให้ท่านผู้โดยสารปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอย่างเคร่งครัด และสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า โดยให้ครอบบริเวณจมูกและปากตลอดเวลา